สวัสดีครับ วันนี้เรา อยู่ที่ฟุกุชิมะนะครับ วันที่ 17 ธันวาคม 2565 นะครับ เรามาถึงฟุกุชิมะ 5 โมงกว่าก็ค่ำแล้วนะฮะ 4 โมงครึ่งนี่ค่ำแล้ว หน้าหนาว วันนี้เราจะพากันไปชิม เนื้อแพะเนื้อม้านะครับ เนื้อม้าวันนี้ ที่เมือง ฟุกุชิมะ ก็มีหลากหลาย เดี๋ยวเราเดินออกจากโรงแรมไปประมาณ300 เมตรนะครับ 300 เมตร ด้วยการการันตีของGoogle Map นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วเรา ร้านเล็กๆนะครับ เล็กๆ ประมาณนี้นะอารมณ์ประมาณนี้ มาก็จัดแจงนะครับ ที่นั่งก็เป็นแบบ ขาหย่อนลงได้นะครับ นั่งขาหย่อนลงได้สบาย เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ ว่า เมนูจะเป็นยังไง เราจองไว้2โต๊ะนะครับ
อันนี้ออกได้ไหม
เอา2โต๊ะ
Yeah.
เรามา เช็คเมนูกันก่อนนะครับ
Okay.
นี่สั่งอะไร
This one.
How one this one?
This one.
นี่คืออะไร มันเนื้อม้าเหรอ
How?
ซาซิมิตับหวาน
ซาซิมิเนื้อม้า
ตับหวาน
ตับหวานเหรอ
เหรอ
เนี่ยโอ้นี่ไงเนื้อม้าใช่ไหม
Here. How many?
Hot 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 hot
Here. Lebasashi. How many do you want?
เนี่ย
เอากี่ที่
อ๋อ one
One.
One
One this one
เก็บเนื้อม้าก่อน
ให้ผู้หญิงด้วย
เอาผู้หญิงเดี๋ยว
เอาเลยเลย
มาคึกคักนะ
นี่ไหมหม้อไฟหม้อไฟหม้อไฟเอาไหมหม้อไฟ
เราหาไปเรื่อย เอาย่างดีกว่ามั้ง
ย่างปะ
ย่าง
ย่างเอา
เอาหอย
หอยหนึ่ง
นี่นี่นี่
เอาหอยให้ผู้หญิงนะ
เนี่ย this two
เราสั่งแบบในแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทั้ง
โอเค
ไอ้คนรีวิวมาก่อนแล้วก็สั่งตามนี้นะครับ
นี่
ตามนี้นะครับนี่เราสั่งหอยแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่นี่มานี่
เขาเคยกินมาก่อน
เสียบอมเครื่องแห้งในนางคัดสมาธิ
ทรมาน
Cut your two.
Two.
Okay.
อย่างหอย
โอ้หอยมีวันนี้หอยมี
สองชุด
อยากกินนิคุเนี่ยอยากกินนิคุ
Which one?
อันไหนพ่อชี้เขาดูสิ
ให้เราอันนี้แบบ
นี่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 
อ๋อ
Yep.
จะเป็นแบบ เหมือนกับย่างมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นแบบนี้
อืม อืม
เออ่โอเคโอเคเอาโอเค
นี อันเนี้ยสักสองก็ได้
So two two two
なんとかやってます。
สาเก you have sake
Do you want sake?
โลโก้งาน
This one is
โอ้ยอย่า
local sake.
Local
Local sake.
โอ้สเกลโลสเก
会津sake.
อ่านไม่ออก
อันนี้เอาเดี๋ยวเราใช้ Google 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 แปล
I don't know เอาพี่แปลดิ
บ๊อบ
มาละเสิร์ฟเมนูยัดเยียดนะครับเมนูแรกก็จะเป็นอุด้ง
อ่า
เป็นอะไรอุด้งด้งอะไรไม่รู้
อุด้งอุด้ง
อุด้งใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นซุปเป็นอะไรต่างๆเขาจะให้นี่500 เยนนะครับนี่550 บาท กินไม่กินเขาก็ต้องบังคับให้จ่าย
เออกระเป๋าสีแดงเอามานะเอารถ
อุด้งมันเป็นเส้น
นี่เราซุป ยัดเยียด
อืม
เขาก็ให้เรามาก่อนก็มี หัวไชเท้ามี เนื้อปลามีหัวบุกนะครับเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ
อืมอืม
โอ้นัว นัวนัวนัว
อืม
น้ำซุปโอเคเลยครับโอ้น้ำซุปโอเคเลยนี่เขาเสิร์ฟออเดิร์ฟให้เราก่อนนะครับ
อืม อืม
แค่ซุปก็โอเคแล้ว
อืม
อ่ะโอเค
สาเก
อ๋อนี่คนแรกสาเกเนาะ
ครับ
500 เยน
500 550 เยน
550โอ้ใส่สองคนละสองขวดนี่ก็แอมแปร์เลยนี่
เออ
อ่ะแก้วเนี่ย
แล้ววิธีลินนะพี่ผมดูแล้วในรูปดูแล้วเดี๋ยวลินให้
อ่ะลองเรียนอ่ะ ลองเรียน
นี่เบียร์
เบียร์
เบียร์นี่หนึ่ง
ทีลินสาเก เอ้าทำไมลินเต็มแก้วงี้
เขาลินอย่างนี้ครับในโค
โอ้ย
โอ้เหรอ
ครับผม
เอาแบบกักหนึ่งไม่ได้เหรอ
โอ้โหอันนี้จิ๊บไปเรื่อยๆเนาะ
เอา อ่า
เออแบบผมขอกักหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวผมขอลองก่อน
อืม
นะครับสาเก
อืม เอาลินแบบเขาก่อนลินแบบ
หอมเปรี้ยวๆ <laughs> หอมเปรี้ยวๆ ตอนกลางวันก็กินเข้าไปสัก2-3 ขวดแล้ว ขวดเล็กเนี่ย
อ่า ไหน อืม
อร่อยอร่อย นี่อะไรอันนี้หอย
ホタテ。
โฮตาเตะเออโฮตาเตะ
โฮตาเตะโอเค
マグロ。
มาคุโร่โอเค
มากุโร โอ้
อิกะปลาหมึกอิกะ
ปลาหมึก ปลาหมึกอีกะ
マスター。
What is this
Wait 少々お待ちください。
โอ้
ให้อะไรเอาทางนู้นทางนู้นเอา no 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 สาวๆซาชิมิซาชิมิ
อ๋ออยู่บนนี้นะ
อ่ะลองชิมหน่อยสิเอามากุโร่หน่อยสิพลอย
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่มากุโร่สีแดง
นี่นะอันนั้นวาซาบินะโชยุอยู่นู่นนะครับพี่
เออเห็นแล้ว
ลองดูดิ
ร้องไห้แน่ๆเลยพ่อกินไม่ได้
โอ้
ไอนาเมะ
ไอนาเมะไอนาเมะ
อร่อยมากเลยคุณลูก ละลายในปากเลยต้องเติมนี้
อุ้ยเอาอีก
อร่อยอร่อย
ชิมไปอะไรอร่อยสั่งอีก
มาแล้วครับฮอสฮอส
Yes.
นี่เนื้อม้ามาแล้วเนื้อม้านะครับ เราต้องใส่กับอันนี้เปล่า
อันนี้หรือเปล่า
อ่ะกินยังไง
อ๋อตัวนี้ลงใช่ไหมโอเค
จุ่ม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 ใส่
จุ่มจุ่ม
เดี๋ยวก็ลอง
อ๋อ
Yes.
โอเค
เอานิดนึง แล้วก็
นี่
แปลก
ไหนครับใช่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 
หอมดีหอมเลยนั่นมัน
ไข่มัน
ลองดูนี่ใส่งี้
Yes.
เอาเลยซอยจุ
ขาดเพี้ย
ปุ๊บ
คือดีนะคะ
อันนี้แปลว่ามัน
กูดไหม
มันคือของดีนะคะ
อันนี้ติดมัน
แกได้ลองที่บอก
พี่จูลี่ลองดูสิ
จำอันนี้ มันถึงเข้ากัน
ใส่พริกอันนั้นเหมือนพริก
ถ้วยนี่ เอา
พี่จูลี่ลองชิมดิเนื้อม้าซอยจุนะ
มีกลิ่นหน่อย
ซอยจุเนื้อม้านะ
อร่อยเจ๊ไม่พี่ก็กินกับเส้นก็ได้ เอาเจ๊ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นม้าเรา
หอมดีนะ
รู้สึกอะไรเลย
หอมนะ
อันนี้นี่หอม
มันหอมดีหอมดีอ่ะผ่านไปครับเมนูสำหรับซอยจุก็โอเคนะครับก็โอเค โอเค ไม่คาวเลยครับแต่ว่าของผมนี่ออกเหนียวสักหน่อย ออกเหนียวสักหน่อยแต่ว่าลองชิม
นี่แหละเดี๋ยวแก้คาวกันดิ
มันไม่ซ่าเหมือนวาซาบินะ อร่อยแต่พี่กินกับเส้นอันนี้ได้
โอเคครับเนื้อม้า ตับ
โอเค
ตับหวานมาแล้ว
เอาวะ
ตับอะไร
อันนี้นะ
Liver sauce.
อ๋อ
โอ้ตับ
มัน
ตับม้า
อืม
เอาลองชิมดิตับม้าเป็นไง
ได้ครับว่าได้มา อ๋อไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่น
ใส่
หนูไม่หิวนะแต่หนู
น้ำจิ้มเกลือ กับน้ำมันงา
เดี๋ยวผมจะลอง ตับม้า
ในนั้นนะครับมีน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ว่าโดมก็มีคาวนิดนึงเดี๋ยวเวลาจะกินก่อน กินกับนี้ น้ำมันอะไรครับ
เป็นเกลือ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันนะ มาในแบบเนื้อ เนื้อกรุบกรับกรุบกรับ เด้งดีครับเด้งดีครับ อร่อยดีอร่อยดีออกเค็มๆอ้าวอร่อยอร่อยอร่อย ตับม้านะครับนี่ละ อันนี้คืออะไรนี่
ซาซิมิ
ซาซิมิอีกไหม
เนื้อม้า
มาอีกแล้ว